ว้าสว่างงามนะบ่ไปขายอยู่กรุงเทพมันนะช่ำนี้
เท่าไหร่จำนั้น
แซ่บจะได้กระปูนะ
เออใช่
กระปูแดงมีแต่เมืองอาสะพรเท่านี้แหละนี่ เอานี่นี่แหละเติบ เอาสบายดีย่ามแรงทุกคน <laughs> วันนี้มาพามากระบอกทุกคนเลย นะกูพากัน <laughs> นี่โอ้ยยานนำเดหนะ ยามันถึกมือเด้
มาทำเช้านี่พันมือเจ้าของ
อันนี้นะทุกคนเนี่ยโลละสิบพันทุกคนเลยอันที่มันแกะออกนี่นะสิบพันหรือสิบห้าวะ ฮะ
สิบห้า
สิบห้าเมื่อนั้นว่าสิบพันว่ามันขึ้นเลยเนาะ
คือมันลงเลยคือแล่นลงค่ะ
มันขึ้นลงอย่าเฮอเขาลงหลายเลยบ่ผู้ซื้อก็ได้
ลงสิบพันมันขึ้นถึงสิบห้า
ผู้ซื้อบอกว่าบางเทื่อก็สิบห้าบางเทื่อก็สิบพันสรุปแล้วโลละสิบปลายบาท
อ่า
เนาะ
ตอนแรกโลเศร้า
ห้า เออโลเศร้าเออบ้านทางนี้มันไก่เด้
แรกโลเศร้า
อื
มันไฟฟ้ามัน
ม
มันโลละสิบห้า
นะ อัน
โลละค่ะ
อันนี้เพิ่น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 ทับเอาทับเอากับผ้าเอาทะเรื่องง่ายกว่ากัน
ครับ
เอาสิบว่า
ทับเอาง่ายกว่ากันเนาะหนะปอกปอกปอกนะ
ว่าเอาสิ่งมายันเขามีมีเอ็นยัน
เด้
โย่ญาติว่าญาติมันบ่พ่อไปถึง
ว่ามันเถอะ
อืมเด้ผ้าเด้
บ่ถึงฮอดบ้านค่อยค่อยสิกลับมาเอา
เด้
ฮัลโหลคะแนน
และแล้วเฮาขอซื้อนะเพิ่นนะว่าเพิ่นว่าโลนึงสิบพันแต่เฮาซื้อโลได้สามพัน เฮาเยอะเพิ่น
เอาบอก
เพิ่นขายมากระบอก
เธอขอชื่อโลนึงเลยไปชื่อลายชื่อโลนึง
สิเด้อ นี่เอาสามกิโลปึ๊บ
เอาหมดป่ะ
อืมอันนี้แบ่งอ้อแบ่งอ้อแบ่งอ้อเด้มันโลปลายโลครึ่งพวกนี้แบ่งอ้อ
เดี๋ยวเลยนะ
แถมเลยก็ได้คันแถม
อืมบ่ต้องแถมหลายบ่ต้องแถมหลาย
โลคง เงินเจ้าเฮ้ย
อืม
ตื้อไปสิบพันอีก
อาชีพ อาชีพหนึงที่บ่คือต่อได้นี่นะ
อืม
เพื่อสิไปหามาได้เพื่อสิพาอีก
เออเพื่อจะมาได้
อืม
แม่ขึ้นอีกแล้วนะ
เมิดบ้านทุกคนเลยเมิดบ้านนี่พากันเอามากระบอกมาผ้าขายนะนี่
ดูนะ
แม่ลงแล้วนะ
จำได้แล้วบอกโลนึงนะ
อืม เด้
พอบอก
เออได้แล้วนี่
เออแถมขีดหนึ่ง
นะนี่
แถมเท่านั้นแน่เท่านั้นทัน
อืม
เด้แถมแล้วแถมแล้วมันกลายแล้วขีดหนึ่งนะ
แน่แถมแล้ว
นะแถมคิดหนึ่งนะอ่าตัว เจ้าเอามาจักกระสอบเจ้ามานะ
สองชอบไป
สองสอบปลาสองสอบปลานี่ได้จักโลคาดว่าผ้าหมดนี่
ยกขอก่อนขายก่อนอีก
สอบสอบไปนะ
อันนี้อันนี้สาพันอันนี้โลนึงเนาะนี่
เธอก็ได้
อืม
ป้าโลนึงขนาดบักหลายๆทุกคนขนาดนี้
สามพัน
นะ หลายเติบบัดเพิ่นไปไปไปขายอยู่อันกรุงเทพมานะเพิ่นห้ามขายนะอันนี้นิดหน่อยนึงนี่
อืม เออ
สาบาทครับวะ
เบิ่งกินหัวดิ
บกนี่นะ
อ๋อเออ
อยู่เมืองไทยนึงบันอยู่กระตองมันคือกัน
แม้แล้วอันนี้อันนี้ต้นสายดิต้นสายอื
เมามากระบอก เมามากระบอกนะแม่เท่าเอ้ย
ม
เมารถ
นะ ผู้สาวอยู่แถวนี้มีที่ภาพมากระบอกได้นะ
อืม
ได้บ่อันอันสิบโลเจ้าสองกระสอบที่เจ้ามานะ
ก่อนนี่สองชอบ
ปลายโลพุ่นเลย
หืม
ก่อนนี่สิไปแล้ว
เมาได้แต่
สิบโลได้สองแสน
ทุกคนนะได้สามนี่
อ๋อ
ได้สามสอบครึ่งนะได้สามแสนสามสิบห้าพัน
อ๋อ
สามสอบครึ่งนะ
สามชอกครึ่ง
เออได้สาม
สามแสน
เอออะไร
แสน
ปลาย
ทุกคนเลย
ห้าพัน
นี่
อืม
อันนี้เพิ่นเอามาทุกคนนะนี่นี่นี่เพิ่นเอามานี่ นี่ นี่ เพิ่นเอามาวันนี้เพิ่นไปเอานะโอ้ยไปโทษแล้วนี่ เอา <laughs> เอาบ่บ่ยังนี่เพิ่นไปเอาเดี๋ยวเพิ่นมาเอาไปผ้านี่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 อันนี้มูลค่าก็ประมาณบางสองแสนบ่ได้ทุกคนอันนี้ได้นี่ประมาณบางอ่าใส่สามสี่ร้อยนี่นะสามสี่ร้อยบาทใต้ทุนบ้านเพิ่นได้มีแต่แต่ปังกระบอกทั้งหมดได้แม่นหมดเลยอันนั้นก็แม่นอันนั้นอันนั้นก็แม่นทั้งพุ้นก็แม่นหมดเลยได้นี่เฮามาแต่ป้าเฮาก็เลยว่ามาแวะเพิ่น
หน่วยใหญ่ครบอันสามพันนะมั้ง
เด้ ได้บ่สองโลนี่
เออนี่นะความ
กว่าแล้ว
กว่าเนาะ
เด็กเสียดอก
สองโลไปป้าย
ปลาหาย
นี่มีแต่ผู้ชายผู้สาวได้อันพุ่นผู้ภาคก็ได้
แกมเพิ่มเพิ่มตายจ้าได้หยาบมาหยาบ
ไอ้ผู้กินเป็นผู้ชายนี่
ไปปุ๊บนี่นี่ไปเก็บเก็บเก็บลงมา
เออไปเก็บเก็บเก็บแล้วเก็บพอกันมันพอแล้วก็ม
ขายก็จะพูดไปกินเลย
นี่
า
บัดบัดบัดเจ้ามาบัดเจ้าไปปุ๊บแล้วอันหมูอยู่ป้านมันไม่มีกินเลย
ย่ามาแล้ว
<laughs> ยาวมาแล้วเนาะ
เออย่าผักบกเลิกกินต้นเลย
หลายเนาะมันอยู่ไกลเนาะ
เออมันอยู่ไก่ย่า
เจ้าไปเอาใจก็คือนี่อื
บัดนี้อันไปสี่ห้าคนไอ้อันพ่อแม่ลูกแล้วก็มาแล้วก็ขายปันกันบ่
ม
เออขับนี่ก็ขายแบ่งบันเดียว
เหมือนกัน
เออไปไปแล้วก็ได้
เออ
เออเพื่อไปก็ได้เพื่อไปก็ไม่ได้
เจ้าให้เต็กลูกหลายนะเจ้าเนาะ
ฮะ
ลูกหลายนะเจ้านะให้เต็กเนาะ
อ่า
เนาะลูกเจ้าลูกสาวแล้วไปปลูปไล่
ผู้นึงแต่ผู้นึงก็ทำงานอยู่ผู้
อันอันนี้นะเท่าไรนี่นะกระปุ้นนี่นะ
สิบพัน
สิบพัน
เออ ผ้ากระบอกก็ได้จากโลแล้วเฮ้ยฮะ
ครับมากระบกขายเลยไอ้เอ้ย
ได้จากโลแล้วนี่นะ
ได้แล้วสองโล
ไปสองโลเต็มกระตาในจากโล
ได้บอก ดูผมนะ
ฮะนะ
เอามันเฮ็ดมันงามกว่าเอ้ยกระเทินไปหมดอีกเด็ก
บ่
แบบนี้
งามเลยเนาะนะ
ครับเอา
อืมเข้าทับเอาละงามเนาะ
ครับเอามันผ้าเอามันจะถือผาดิมันบาด
ถึกผาแล้วมันสิบ่งาม
มันบาดแล้วมันเน่า
เออมันเน่าแล้วเขาบ่ซื้อ
เขาบอกซื้อ
อ๋อคักเลยเนาะ
เอาให้มันบาดนะมันอยู่หึงบ่ได้
เสื้อกระตาอ๋ออันนี้อันนั้นไม่ทันได้อ้อเนาะไม่ทันได้เกเนาะ
อันยังไม่ทันได้แกะ อ่าครับอันยังไม่ได้แกะ
เออทับเอากับกับผ้านี่ทับเอาจะง่ายกว่าเนาะ
มันบาดเออเออ
อันนั้นนะเออง่ายดีเด้
เขาทับทับเอาบ่อยู่หันหรือผ่าเอา
เออ ทับเอาแล้วผ้าเอาพร้อม
เออเออ
ผ้าก็ได้ความระมัดระวังแล้วเนาะ
โอ้แม่นเลยอันนี้ก็ย่านกันได้เกินได้
เออเมื่อเราไปอีกบ่นี่
โอ้ถามเพิ่นเพิ่นนั่นเด้อไปเลย
อ๋อถามผู้หญิง
เห็นผู้หญิงบ่
จะไปนำกันคนมันนะเอา
ฮะ
ไปนำกันคน
สามสี่คนพอได้
ไปนำคนไป
อืม
เออ
ไปคนเดียวก็มีเงินเอาน้ำมันแล้วเอา
อืมนั่นมันจนเนาะบ่มีเงินซื้อน้ำมันนะ
เออ ว้าสว่างงามนะบ่ไปขายอยู่กรุงเทพมันนะช่ำนี้
เท่าไหร่เท่านั้น
สามบาทครับยี่สิบบาทว่าซั่นเพิ่มนี้ได้
สิบแปดพันเท่ากันเนาะ
เอาไปขายเลยดีกว่าแบบนี้
นะ
อันนี้มันโลในโลสิบพันสิบพันนั้นมันสิบบาทเขาบ่
อืม อืมสิบบาทที่จะโตขายนี่สิบบาท
สิบเออสิบพันสิบสองบาทเนาะ
โลละอันนี้ผมมองซ้ำนี่สามบาท
เนาะ กำหนึ่ง
กำไรโหมีนางผู้ผู้ขายกันเลยเนาะ
จักกับเฮ็ดเฮ็ดน้ำมันบ่เฮ็ดหยังต่อ
คือว่าแล้วมันขายต่อบ่ว่าไปแก้กิน
เออ
ไปแก้กินลิ้นบ้านเขามันนี่มีเด้
สีเพลงบ่มีต้นไม้เนาะ
อืมอืมอ่ะซ้ำที่ทับบัดนี้
อืม
ได้จากโลแล้วนี่นะ
เท่านี้เหรอวะเท่านี้บ่
เท่านี้บ่ไปบนนี้จะได้จักกระสอบ
โอ้ยังหลายอยู่เลย
อ๋อฮัน
อ่าอ่ามาทยอยมาทีละน้อย
เด้ นี่อ่ามีทะเลทับด้านนี้ได้นี่ทับเอาจะง่ายกว่าทุกคนเลยถ้าว่าเอาผ้าเอาปุ๊บมันฉีดทะลอกแล้วขายไม่ได้นะนี่ปลาฟังเอเอ็มนี่นะปลาเกาะนี่คักเลยนะ
แน่
มีโลมีไล่คักเลยของเพื่อนนี่นะ
ปุ๊บบ่ได้บ่ได้ก็ครับได้ครับเวลาเบิ่งในปอง
โอ้เอายาเสีย
ยังครับบ่ได้บ่จะได้ใช้เฮ็ดบ่ได้ปุ้ย้นี่ไปเบิ่งแล้ว
อ่ะ โอ อ่ะ นี่นี่คือวิถีชีวิตของคนแถวนี้ทุกคนมื้อเช้าก็มาแรงมาในภาพมันกระบกเลยเซลเซลแต่ละเฮิดแต่ละท่านสอนเพิ่นจังว่า <laughs> แม่นต้นนี่โลเท่าไหร่แม่นต้นนี่
โลหนึ่งสามพันแน่นอนเฮ้ยมื้อนี้สามพัน
อันนี้โลนึงสามพันทุกคนเลยสามพันกับโลนึงห้าบาทไปปลาย
นั่น
โลละห้าบาทไปปลายที่ว่าหั่นแล้วนะไหน
อ้าวพวกนี้แหละอยู่ในทักนักท่องเที่ยวภาคแขก
นี่ โอ้อันนี้แม่นเพิ่นเพิ่นฟันเอานี่
คนธนาหน่อย
เพิ่นฟันเอานี่นะ
เอออ๋อ
โอ้นะ
ตาเที่ยวหันนี้ตามภูตามผานี่แหละมัน
เออแม่นต้นนี่แล้วได้นี่
ป่านักเที่ยว
นะทุกคนตัวนี้ก็ยังบ่ทันเป็นหัวอันนี้เจ้าเจ้าเจ้าฟันเอาเนาะ
พันนั่นแหละ
เออเจ้าบ่ได้ไอ้น้ำบ่ซะเจ้าบ่ได้เอาเครื่องจักรมาปั้นบ่
พันเครื่องจักรมาปั้นก็ได้อยู่ให้มันเลี้ยวไว้โพด
ออกมาแล้วไม่โพด
มันเลี้ยวไว้โพดเลี้ยวไว้โพดกับเมียนั่นก็ไม่ได้เฮ็ดอย่างดี
อ่านั่นนั้นบ่
เอาแล้ว
เจ้านอนอยู่หายอยู่เลยบ่
นอนให้นั่นแหละเมียไปอยู่เฉยๆอยู่เห็นยังถ้าจะกินเงินเดือนเฮา
อืม นี่นาย
เออก็ต้องออกให้งานได้ให้มันออกให้งานแล้ว
อันนี้อันนี้นะเมียบ่
เมียแล้ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวจะถามก่อนเจ้าอายุจักสิบ
โอ้เจ็ดสิบไป
เมียอายุจักสิบ
สามสิบสี่ปีไปนี่
<laughs> โอ้ห่างกันสามสิบปีโลด
อืม
ป้า
บ้านนางน้อยพี่น้องเพิ่นก็มีแล้วเอาผัวอย่างนั้น
เออนั่นนั้นเนาะสิเนาะ
นางน้อยเนาะเฮ้ยไปก็
บอกขออนุญาตเอากันได้จักปีแล้ว
อ้าวสามปีนี้เนี่ย
สามปีนี้
อืม
โอ้โอเคอยู่เนาะได้อยู่เนาะ
อ่าเขานั่น
ได้พอไปพอมานั่นแหละพอเราพอได้
โอ้ได้วันนี้อันลูกเมียก็มีบ่
เมียก็ค่อยปะอยู่บ้านเรือนชัยพุ่นเลยเอาเอาพอดีแล้วก็
เออวันนี้
มีแต่
ปะ
ที่เจ้าอยู่นำกันนี่ได้ลูกจักคนละ
เมีย
ยังบ่ทันใดเออบ่อยากได้เลย
ยัง วันนี้เมียมีลูกติดมานำบ่
บ่ลูกเรานี่
ลูกแค่
เออ
ลูกลูกเราเองสามคนพอแล้ว
ชามคน
เออเจ้าดิ
คอยเอาผัวแต่สิบสองปี
ค่อยก็ลูกเมียเก่าก็แปดคนไปแล้วนะเฮ้ย
สิบสองปีเขา
เพื่อปะ
เก้าลูกเมียที่สอง
อืม เออ
ลูกเมียที่สองเก้า
แปดเก้าเลยลูกมันเก้า
เจ้าเอาโพนะแต่อายุจักปีวะ
สิบ
สิบสอง
สิบสองปีเอาโพได้เฉยเนาะโอ้โห
เออได้เฉย ได้ลูกชามคน
วันนี้มาวันแล้วมามาอ่ามาเอายี่พอพอนี้
เอาไปอยากได้เลยอยากได้ลูก
อืม
เออไปทุกคนเข้าไปต่อวันนี้ทุกคนนะเห็นรถก็จะมาแล้วคือสิแม่นรถก็เจ้าเก้มันต้นทุกคนเลยแต่ว่ามันต้นอยู่แถวนี้โลละโลละสามพันกีบโตเท่าไหร่ซื้อนะ
แปดโตสิบพัน
แปดโตสิบพัน
เออ
แปดโต
สิบ
สิบ
ฮะ
สิบไปบ้านเออ
สี่สิบ
เออ
อันอันนี้นะสี่สิบบ่สี่สิบโต
เออ เออ
จะไปขุดเอาบ่
เออไปขุดแหละ
สี่สิบพัน
ไปไปขุดอยู่ไส
ไปตามนี่แหละตามดงตามป่า
เห็นนะ
ตำรวจป้าอ๋อโดยโดยแซ่บจะได้กระปูนะ
เนี่ยลูก เออ เออใช่
กระปูแดงมีแต่เมืองอาสาพรเท่านี้แหละนี่
สอง
เออ
อืมโตคักอะไรนี่
สาม
คุ้มสติให้ดีนะยังลงใช่ไหม <laughs> นับคืนอีกยากนะ
เออนะ
เออเท่าไหร่มาซื้อมันต้นนี่
โลสามพัน
เออโลนึงสามพันอ๋อมันตาจากแดดนี่นะ
โอ้ห้าหกแดดเลย
อันนี้เนี่ยไหมมันต้นที่เขาเจ้าฟัดเนาะไปท่านได้เฮาอันเครื่องบดเนาะเครื่องหั่นเนาะ ตอนนี้นี่ไปขายพุ่นเท่าไหร่จ้ะ สามพันห้า
อืม
เนาะเออไปไปหานค้าปะเดี๋ยวซื้อเอ็มร้อยให้กินเอ็มร้อยสอง
มันเราใส่จากไทยเอา
เอ็มร้อยสองอ๋อหานใหญ่ดีอยู่นี่เนาะ
เรา
ว้าตัวหานใหญ่ดี โอ้ นะโดย เท่าไหร่
มาไปชมแบก
สาว
สามพันอ๋อสี่พันอ่ะเฮ้ย
แบบจะแกก็มี
นี่เด้อ จ่ายเงินเพิ่นก่อน
ขอบใจขอบใจขอบใจ
อ่า
เฮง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 เอาผักอันนี้มาใส่นี่ โอ้แซ่บได้นี่ได้ งามเลยเนาะ
โอ้ยปานมันบ่เคยเห็นอันนี้กันเนาะอยู่ข้างเฮือนเจ้าของก็มี
มีได้
<laughs>
มีเนาะ มีได้
โดย
อยากดู
อันนี้แม่นผักขี้ส้ม
นี่นะเลือกเข้าปีนี้
แม่นบ่ ผักขี้ส้ม อืมงามมาเลย
มีหลังบ้าน
บ่อันผักผักขี้ส้มนี่เนี่ยเจ้าซื้ออันนั้นบ่หรือว่าเฮ็ดมากิน
บ่ก็จะเอามาให้กิน
อ๋อโดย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 
ร้านเนี่ยมา
เหล่านี้มา
เจ้านั่นแหละนอนตะนอนตะนาคือเก่า
สบายดีไหมท่อพักกันเฮ็ดยังนี่นะ
นอนตะนาคือเก่า
มาชมพักให้แล้ว
อื
ชงผักเออคนเฒ่าคนเฒ่าจะกิน
มไม่ส่งผักเธอ เออ ก็จะรู้จักสมมุติว่าเจ้าขายนี่ราคาเท่าไหร่นี่เจ้าขายนี่มาขายพี่
ห้าแสน
อันนี้ห้าแสน อ๋อบัตรอันฟูกได้ใช่
ฮะ
สนะนี่อ่ะตัวนี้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 
อันนี้
เออ
สามแสนห้า
อันนี้สามห้าอันนี้เด้
อันนั้น แปดแสน
อ๋อแปดแสน เจ้าเป็นคนบ้าน
บ้านหัวหาดเมืองสงขลาแขวงสะหวันนะเขต
เออค่อยไปเห็นพระแกงโดน คืนนี้แหละเขาเจ้ามาขายนะ
อ้าวเขาก็ไปขึ้นอยู่หาด
เออไปขึ้นอยู่หันเนาะ
อืม
จุดใหญ่อยู่หันบอกค่อยเห็นเขาเจ้าเอารถสิบสองล้อมาแก้มาได้
แม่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  เออ
อ๋อ วันนี้ไปนี่จักมือจักมือ
สามคืน
สามคืนละมืออ๋อมีคมมาเลยเนาะ
อืม แม่น
โอ้มันเบาแต่ไม่ได้หนักคือแก
บ่บ่บ่
นั่นน่ะคือแกขี้แกบนี่เนาะ <laughs> อ้าวเด็กเพิ่นมาขายอ่ะมาแถวๆนี้ก็เห็นเพิ่นก็ซื้อซะเพิ่นนะ
เออ เออโอ้
<laughs> ย่ำหนาวไปได้ซื้ออยู่ได้
โฆษณาคอย
เออ
การ
นี่
แน่ได้กินนุ่งกินนวดมามามาทำแม่มา
เออ
ตัวไหน
เออมีอันนั้นเนาะอ๋ออันทั้งในเลยทั้งนอกเต็มเลยทั้งในแน่
ตัวละพัน ขายป่ะ
เออ
ว่าอันนี้คนซื้อนะ
เออ
เก้าตัวสิบพัน
แม่เฒ่าจะมาขายยัง ขายขายกระปูบ่
ว่าจะขายกระปูลูกเอ้ย
กระปูแดงนะเจ้าจะขายโตเท่าไหร่
ว้า
เอาแปดตัวไปทำแม่
สิบพัน
ฮะ
แปดตัวไป
อ๋อเป็ดโตสิพัน
โอ้
เราจะขาย
ตัวยังบ่ให้
เออ เออเอออ่ะเราจะได้อันหกตัวสิพันแต่ว่าค้ามันต่อเป็ดตัวสิพัน ทุกคนอันนี้ธงรถกับเจ้าทุกคนเลย ธงรถไถหน้ากับเจ้านะก็จะไปแก้ไม้แก้ตอกบ่ ไปแก้มันต้นนี่ ธงมันนี่แข้งห้านี่นะ หน้าสิบสองก็จะใส่ แต่แถวนี้ก็เจ้าอัน เอาผ้ามากระบกเลยขายทุกคน อันนี้อันเขาเจ้าเอาบัวตองหูกวางเลยทุกคนเลย มาอันเห็ดแอมเป็นฝา แต่นี่ก็ มุ่งมัน เบิด มุ่งเบิ่งเลย มุ่งยาค่ากับมุ่งเป็น มาตาหน้าบ่ อ๋อมาตาหน้าไปสวนเด็ก อ่ะ สมัยก่อนนี่ มาตาหน้าแหละแบกฟืนมา ใส่ล้อเกวียนมาในสมัยก่อนเลยตอนคนยังน้อยเลย ตอนนี้ก็คือเพิ่นจะมีรถไถแล้วแต่บ้านเฮือนเพิ่นยังดั้งเดิมนะทุกคนเลย นี่ ดั้งเดิมตอนคอยยังน้อยเลยนะ สามสี่สิบปีขึ้นหลังนะ มุงแป้นฝาแป้น ฝาไม่เฮียก็มีนะฝาบ่ตองหูกวางก็มี ตอนนี้บ้านนี้เพิ่นเพิ่นยังยังยังใช้อัน อันน่ะสร้าง สร้างอัน เจาะเอานะทุกคน นี่มันแล้วก็ นี่ตอนนั้นก็เจาะเอาดิ เจาะเอาแต่บ่ได้ใช้แล้ว ใช้น้ำมันขุดเอา เบิ่งดูฮะนะเจ้าเฮ็ดคักอะไรเบิ่งดู ไม่ยังเลยนะ ปืนยิงยัง เออ ตัวเอายังยิงเฮ็ดเฮ็ดยังยิงกระสุนบ่ อันนี้ใช้มันกระสุน
เออ
วันนี้นะตัวมาเฮ็ดมาฆ่าอยู่นี่ เออใช้อันนั้นมากระสุนใช้ใช้ลูกมันนะ สิมันนี่เอาตัวเฮ็ดอันนั้นเพิ่งเบิ่งดูยิงไอ้ผู้ยิงให้ยิงถือใกล้เขาได้เป็นโทษได้ยิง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 ดูฮะยิงไอ้ผู้ เฮ็ดวันนี้บ่ ใช้ให้มันดูฮะ เอาเอาดูลองมึงดู <laughs> หืม เฮ็ด เออเบิ่งได้เฮ็ดวันนี้บ่ อ๋อ เอายิงไปนี่ หืมมันฆ่าบ่
ลูกมาออก
เอาลูกมาออกต้องต้องเอาน้อยกว่านี้เออเออเยอะ อ๋อ อันนี้เนาะ อ๋อเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวค่อยค่อยสิไปเบิ่งเพิ่นตักน้ำนะทุกคนเลย เพิ่นตักน้ำใสนี่ เดี๋ยวเขาไปถามมันมันมีน้ำน้ำใสและน้ำกินมันอยู่บ่อเดียวกันหมดเลยนะน้ำใสและน้ำกิน น้ำใส อ๋อ บัดน้ำกินจะต้องไปซักอยู่ไส อยู่ทงหน้าพุ่นบ่ อ๋อ มันก็แห้งบ่มันยามเดือนสี่เดือนห้านี่
เออ
โอ้เด้ อืม มันออกบ่เนาะ
เออ
เด้เลิกสำนั้นนี่
รกเลย
เลิกเนาะ
อืม
เออเด้ ตักมือหดอันพักบ่หรือตักมือใส่แน่
ใช้น้ำใช้
เออมาใส่
เออ
เด้ จักปีแล้วน้ำสร้างอันนี้
สอบไปชีปีเลย
เออเศร้าปีแล้วอืมสังเกตจากไหมอันนี้ก็แม่นแล้วเด้อ
อืม
ตอนนี้ตัวเฮ็ดใหม่บางปีกายแต่ฟังลุมพวกนี้เพิ่นเฮ็ดตั้งหึงแล้วนี่
เออ
เออ เรียบร้อยบัดนี้
อันนั้นบ้า
เฮ้อมาเล่น
ตัวเลย
มาเบิ่งขนาดค่อยไม่เคยเห็น บ้านค่อยมันบ่มี
อืม นี่
โดย <laughs> อ้ายอันนี้ ไปใช่วัยรุ่นนี่ ฮะ ป้าส่งผมนี่คักเลย ฮะไปจะมาขึ้นหน้าไปเป็นอันนั้นนะ ฮะหน้าจะเป็นหยัง <laughs> อ่ะอันนี้คือวัยรุ่นบ้านนี้ทุกคนนะ ค่อยมากอย่างนึงทุกคนบ้านนี้นะ บ้านนี้นี่ ยังใช้ชีวิตแบบเดิมดั้งเดิมทุกคนเลย ค่อยย้อนถึงสามสี่สิบปีที่แล้วบ้านค่อยเป็นแบบเนี้ยค่อยก็เลยมาลิ้นแต่ละปีค่อยมาได้ทุกคนเลย นึ่งข้าวบ่ อ๋อแล้วนึ่งข้าว เฮ้ยเรื่องนี้ก็ ฝาไม่เฮ มุงเป็น นี่ใช้ไฟแสงตะเวนนี่ทุกคน ใครแม่นรถนี่แล่นแห้งปุ๊บนี่ขี้ฝุ่นนี่ มาพี่หมดทุกคนนะ นี่เฮือนหลังนี้นี่เต็มเสียเดินใหม่แล้วนี่ นี่ หลังเก่านี่ก็อาจจะมางได้ทุกคนได้ บางเฮือนนะทุกคนเด้อ เสานี่เป็นเสาไม้อันประดงหรือไม้ดู่ได้ เพิ่นยังใช้ อยู่ได้ระหว่างหันได้ทุกคนได้ เด้โอ้ นะ นะ อันนี้นี่ในสมัยก่อนนี่เอาขวาน เอาขวานมาบักมาทะเอาได้ในสมัยก่อนเลยไม่ได้ไม่ได้มีอัน อันจักสติลจักเลยมือคือเดี๋ยวนี้นะทุกคนสังเกตจากห้อยนี่ บางเฮือนกะ อันน่ะเอาหญ้ามามุง บางเฮือนเด้ แต่บางเฮือนก็ยังมุงแป้นอยู่ แต่บางเฮือนอีกอะก็เจ้าก็มุงกระเบื้องหรือมุงอันนั้นน่ะ อ่าสังกะสีเลสซิ่งนะทุกคน เฮือนหลังนี้ก็สิเต็มไปเฮือนใหม่นี่ เอาไม้มาอันนี้เสาเสาบกใหญ่เด้อ หน้าสามสิบคูณสามสิบเด้อตัวนี้ก็ นี่ เฮ็ดเล้าไหมบ่อ๋อเฮ็ดเล้าไหมเฮ็ดเออกระทำเล้าเข้าโดยโดยโดย
เข้าบ่ได้เห็นเรา
อืมอันนี้เข้าเนาะประเทศแล้วปลูกปัญญามานี่
เออ
อันนี้คือไม้ไม้ไม้เปื่อยบ่แม่นบ่
เปิดเปิ้
ไม้เปื่อยเด้
ไม่เก็บเอาไม้ไม้เข้า
เออไม้ลังเต้าอันนี้หน้าหน้าหกสิบบ่ <laughs> นี่ประเทศใหม่เนาะป้าเสากลมคักเลยอืมเสาไม่แดงเนาะคักเลยนี่อ่าเพิ่นได้เข้าหลาย
บ่ได้ได้แล้ว
<laughs>
เพื่อนไปไกลขึ้น
เออแม่นแหละ
นี่มันนอนเพื่อน
เพิ่นว่าว่าอันเข้าบ่ได้หลายกระทั่งเอาไว้อยู่เฮือนนี่ใกล้กินเฮ็ดเล้านะอันนี้คกเพิ่นทุกคนเลยแสดงว่าเพิ่นยังตำเข้าอยู่นะทุกคนเพิ่นซื้อรถใหม่ตอนนี้เป็นอีต็อกนี่อันนี้แม่นคอกคอกควายคอกงัวเพิ่นนี่นี่อ๋อเพิ่นผ้ามากระบกเนาะนะมากระบกนี่ผ้าขายบ่โลเท่าไหร่
<coughs> ไปจักลูก
อ๋อผ้าไว้ก่อนเนาะ
เออ
โอ้ดิบ่แม่นโลนึงอัน สิบห้าพัน บ่แม่นบ่
เออ
ประมาณนั้นเนาะฮะ
สิบสองสิบสามสิบสี่
สิบสอง อยู่บ้านอันอันนั้นน่ะ
เออ
บ้านกระต้องโลละ สิบพัน
เออ
อยู่เจ้าสิบสองเนาะเออแค่นี้เด้อเจ้าสิบสอง
สิบสามพวกเอา
สิบสามก็มี
สิบสี่เอออีตาม
อีกตามโยไปขายสิบสี่แล้วมันจะได้ได้เงินแน่
เออ เจ้าตอนนั้นไปขายพลานโลเช้า
โอ้
นี่เขามักชื่อเขากินกำไรนะ
อ๋อโยเจ้าก็โฮมไว้ลายไปขายอยู่พลานไม่โลสาว
เออลูกเออแบบนั้นแหละ
อืมโลนึงสาวกว่าบาทเท่านี้เอานี่นี่แหละเติบนี่
เออ
เออผ้าง่ายเนาะ
โตง่ายโตไปง่ายแล้ว
อืมจะไปเก็บเอาอยู่ป่าเหรอบ่
เออเก็บมันอยู่ป่าพุ่นแหละ
อืมนี่ดีดีดีโอ้ยผ้าก็จะเป็นยานเถอะเนาะอย่ามันถึกมือเด้ <laughs> อ่ะ
<coughs> ยานนี่แหละคืนไม่พาคืน
อ๋ออันนี้ก็แม่นเนาะ อันนี้ก็แม่นเอามาแต่เอามาแต่ป่านี่โอ้อันนั้นก็แม่น <laughs> นี่คืออาชีพเสริมของชาวบ้านอันนี้แม่นอันโฮงปั่นข้าวทุกคนเลยโฮงปั่นข้าวนี่ก็เพิ่นมีทื่นมีฮ้อนแล้วซื้อไปซื้อมาแล้วปั้นข้าวและได้มีมีเฮ็ดหน้าก็ได้ทุกคนเลยนี่ หรือว่าเฮ็ดเป็นอาชีพเสริมสินะข้างนอกโหปันเข้านี่เนาะซื้อเท่าไหร่ปันเข้านี่
แสนแปด
แสนแปดแสนแปดบาท
แม่นละ
ปาโทรุ่นได้นี่เนาะ
แม่
อันนี้รุ่นนั้น
เบิ่งหั่นแหละ
อ่าบังเด้อแสนแปดเด้อทุกคนเด้อนั่นไอ้ยังนี่ซื้อมันยังยังนี่นะเออเพิ่นหักก็ซื้อมาได้ขนาดนี้นี่แม่นนี่สามแยกธนบุรี ปากท้อเออเอ้ามีเบอร์โทรเพิ่นพร้อม <laughs> แสนแปดทุกคนเด้อเพิ่นเด้ออยู่ทางอันพี่น้องไทยคอมเมนต์เด้อว่ารุ่นเนี้ยราคาเท่าไหร่แต่อยู่พี่นี่แสนแปดบาท <laughs> อ่าตัวโอ้ถามเจ้าของเพิ่นว่าว่าราคาแสนแปดว่าซั่นปาโถแสนแปดนี่ก็ถือว่าปีนี้บ่ทันได้อ่าทึนคืนได้ทุกคนเลยปีที่สองปีที่สามไปแล้วนะเอออันนี้เจ้าก่อนผ้ามากระบกเนาะโอ้นั่นแล้วผ้ามากระบกนะเออนะไปอันนี้แม่นอันศาลาทุกคนเลยศาลานี่หมายความว่าสงเดือนเก้าเดือนสิบมาปุ๊บแล้วก็เจ้ามาเฮ็ดบุญนี่สังเกตต้นอยู่นี่นะไปยานพาหนะที่เพิ่นใช้กันหลักๆก็แม่นว่ารถอีต๊อกนี่ล่ะรถไถนาเพราะรถไถนานี่ในชนบทบ้านเฮาบ้านนั่นเฮานี่และแม่นว่าทางไถนาพร้อมแก้เข้าแก้ฟืนไปเมืองก็ได้โอ้ยเฮ็ดหยังได้หมดนะลุยก็ลุยได้แท้ได้หวาทุกคนเลยถือว่าโอเคนะสำหรับการใช้งานนะเพราะว่ารถถึงรถใหญ่นี่ก็แถวๆนี้เทินแถวๆนี้ยังบ่ทันมีบ่ทันเห็นนะอ่าตะเวนคอยคำนะทุกคนเลยนี่สมซื้อบอลให้โง่ทุกคนเลยมีแต่แต่โง่นี่อันนี้ยังบ่ทันมาหมดได้ทุกคนเลยโง่ในกลางคืนนี่เต็มหมดแถวๆนี้ถ้าพอเลิกขี่รถไปไว้นี่โอ้ตามโง่แน่นอนนี่นี่เขาเจ้าบ่ได้ผูกได้ทุกคนเลยปล่อยเลยนี่หูก็อย่างนี้นี่ <laughs> นี่อันนั้นอันนั้นแขวเอิงเลยอ๋อสว่าหูพูดมีท่านได้มาแต่อันสวนบางคนนี่ก็ไปนอนอยู่แต่สวนเลยนะเพื่อว่ากลมันต้นกลมันต้นปุ๊บแล้วก็เขาก็อ่าฟันบางคนไปท่านมีจักรเด้มีท่านมีเครื่องหั่นฟันปูปุ๊บแล้วก็เขาก็จะมาตากไว้ตากไว้ปุ๊บแล้วก็มีรถไปรับซื้อโลละ สามพัน คือโลนึงห้าบาทหรือว่าสี่บาทได้ไปถ้าอ่านี้เลยแล้วแต่เลทเลทขึ้นเลทลงเงินกันนะแล้วก็ถ้าเขาไปขายอยู่อ่าทางง่ายแถวๆทางเลยเก้านะร้านใหญ่ก็เจ้าก็ประมาณบางสี่พันหรือสามพันแปดประมาณนี้นะข้างนอกข้างนอกเด้อันนี้ผู้มาซื้อมันต้นมันมันซื้อโลเท่าไหร่พี่เนี่ย
สามพัน
โลละสามพัน
แม่
อ๋อซ้ำกันกับหมอผู้กันนี้เนาะ
แม่โลสามพัน
สามพันไปไปขายพุ่นเด้
สามพันสาม
อ๋อได้สามร้อยกีบ
สามร้อยกีบ
ต่อกิโล
ต่อกิโล
เออคันเต็มรถที่ไปขายได้กำไรเท่าไหร่
ได้อยู่ล้านปลาย
ล้าน
ประมาณ ล้านห้าหักล้านหักนี่เหลืออยู่ประมาณล้านหนึ่งนี่แหละ
อ๋อประมาณพันไปกว่าบาท
แม่
อ๋อ เออเออดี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 ปีนี้มันต้นลงหรือขึ้น ถ้าเป็นถ้าปีกายขึ้นเนาะ มีโอกาสที่จะขึ้นอยู่บ่
มีอยู่
มีอยู่เนาะ เอออันนี้ในท่าท่าพุทธชนี
ถ้าเขามันต้นมาส่งอยู่สวนเขาอยู่ใน
เออรถบ่สามารถเข้าได้เพราะว่ามันห้อม
อ๋อมีห้วยนี่
มีโห้ยก็เลยเอาอีต้องมาส่งนี่
ต้องมาส่งนี่
แน่เออเออเออเอา นี่ได้ทุกคนเอ้ย <laughs> อันนี้พอค้าเขาซื้อมาต้นแล้วก็ไปขายอยู่นอกทุกคนเอา อันนี้คือวิถีชีวิตชาวบ้านที่เอามาฝากทุกคน เอาวิดีโอน่าจะพบกันใหม่ทุกคนเดี๋ยวค้ำแล้วที่เมื่อก่อน <laughs>